ออกปุ๊บปล่อยปั้ปรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งอาจารย์ไม้เอก สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์แล้วจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันพุธที่ สิบแปด กันยายนเนาะจ้าเป็นจังใดกันแน่นอนงวดที่ผ่านมาผู้ใดโชคดีกันแน่บ่จ้าคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางงวดใหม่เนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะเป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้าออกปุ๊บเพิ่นก็ให้ปั้ปเลยเนาะจ้าแล้วก็แนวทางของอาจารย์ไม้เอกเช่นเดียวกันพี่น้องแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ไม้เอกกันก่อนเลยจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า
เลขออกวันอังคาร รอบที่แล้วเลขใบขาวไม่เข้า มีใจเราก็ไปกันต่อนะครับ ปล่อยเลยไม่ต้องมาลีลา แคปครับ เลขสูตรครับหนึ่งสามแปดจัด lottery เลยครับสามศูนย์สามแปดแล้วก็หนึ่งแปดขอให้โชคดีฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้มาอีกด้วยครับผม
วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดประจำวันที่ เอ้านึกเอากูก็บอกไปแล้วนี่ แนวทางวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดประจำวันที่ เอ้านึกเอากูก็บอกไปแล้วนี่